ทำไมการตั้งศูนย์ถ่วงล้อถึงสำคัญและไม่ควรมองข้าม วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับพบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับจากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับการตั้งศูนย์ถ่วงล้อเป็นการปรับระบบการสะเทือนของรถที่เชื่อมต่อกับล้อปรับมุมที่ล้อสัมผัสกับพื้นโดยตรงเพื่อให้การขับขี่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้นครับลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุอีกทั้งยังช่วยถนอมเครื่องยนต์ได้อีกด้วยจึงควรทำการตั้งศูนย์ถ่วงล้ออย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการบำรุงรักษายางรถยนต์และช่วยยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์ได้อีกด้วยครับการตั้งศูนย์ถ่วงล้อไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนแต่ช่างเคแนะนำควรทำการตั้งศูนย์ล้อทุกๆ 10,000 กิโลเมตรจะสามารถช่วยยืดอายุการใช้งานและมีประสิทธิภาพการขับขี่มากที่สุดและถ้ารถยนต์เกิดอาการเหล่านี้ต้องรีบนำรถเข้าไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อที่ศูนย์บริการทันทีเลยนะครับ 1. เมื่อดอกยางสึกหรอหรือหน้ายางไม่เท่ากัน 2. เวลาที่เลี้ยวพวงมาลัยรถแล้วรู้สึกมีอาการไม่สมมาตรเลี้ยวไม่ตรงกินไปทางซ้ายทีหรือกินไปทางขวาทีครับ 3. พวงมาลัยมีอาการสั่นสะท้านแม้กระทั่งจอดรถไว้เฉยๆก็ตามครับซึ่งการตั้งศูนย์ถ่วงล้อจะมีการปรับมุมต่างๆดังนี้ครับ 1. มุม camber เป็นมุมที่ช่วยให้รถยึดเกาะกับถนนเมื่อทำการโค้งครับสังเกตได้จากมุมเอียงของล้อในแนวดิ่งเมื่อมองจากหน้ารถหากแนวของวงล้อขนานกับแนวดิ่งค่ามุม camber ก็จะเป็นศูนย์ครับแต่ถ้าล้อด้านบนห่างออกแล้วด้านล่างหุบเข้าลักษณะนี้นะครับ จะเป็นมุม camber บวกครับและถ้าข้างบนหุบเข้าด้านล่างห่างออกแบบนี้ครับ ก็จะเป็นมุม camber ลบครับและโดยปกติของรถยนต์ใช้งานทั่วไปมุม camber ก็จะตั้งค่าให้เป็นลบเล็กน้อยเพื่อการเข้าโค้งเพราะเวลาเข้าโค้งหน้ายางของ camber ที่เป็นลบจะถูกน้ำหนักถ่ายเทมาให้กดหน้าสัมผัสของยางได้เต็มที่แต่ก็ไม่ควรจะตั้งค่าให้เป็นลบมากเกินไปเพราะจะทำให้รถวิ่งในทางตรงไม่ดีเนื่องจากหน้าสัมผัสยางจะน้อยครับ 2. มุม kingpin หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามุมเอียงแกนบังคับเลี้ยวทำหน้าที่รับน้ำหนักจากตัวรถไปยังล้อที่สำคัญยังเป็นเพลาของศูนย์ล้ออีกด้วยครับ kingpin ทำงานเชื่อมโยงกับมุม camber คือช่วยประสานทำให้พวงมาลัยใช้งานได้ง่ายและพวงมาลัยคืนกลับมาในขณะเลี้ยวครับและสิ่งที่เหมือนกันระหว่างการทำงานของ camber กับ kingpin คือทำให้น้ำหนักรถกดลงที่ด้านนอกของยางแต่ถ้า kingpin ทำงานพลาดก็จะส่งผลทำให้ยางสึกหรอเพียงด้านเดียวครับ 3. มุม caster จะช่วยทำให้พวงมาลัยเด้งกลับมาเหมือนเดิมครับโดยมุมนี้สามารถสังเกตได้จากโช้คอัพหน้าจะเอียงจากแกนกลางล้อส่วนใหญ่เป็นมุมที่มาจากโรงงานไม่สามารถปรับได้ครับ 4. มุม toe ทำหน้าที่ให้รถวิ่งตรงและนิ่งครับซึ่งการดูมุม toe นั้นก็ดูง่ายๆคือถ้าล้อขนานกับตัวรถจะมีค่า toe เท่ากับ0ครับแต่ ถ้าที่ฝั่งด้านหน้ารถหุบเข้า จะเรียกว่ามุม toe in ซึ่งมีค่าเป็นลบ แต่ถ้าล้อด้านหน้าห่างออกจะเรียกว่ามุม toe out หรือที่เรียกว่า toe บวก รถยนต์ทั่วไปจะตั้งค่าให้เป็น toe ลบเล็กน้อยในล้อหน้า เพื่อให้หน้ารถจิกถนนเวลาวิ่งทางตรงนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ